มาต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งปัญหาที่ชื่อว่าเป็นปัญหาใหญ่ของโลกนะคะนั่นก็คือความเหลื่อมล้ำค่ะนับวันคนรวยจะยิ่งรวยมากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันคนที่ยากจนก็มีเงินในกระเป๋าลดน้อยลงค่ะล่าสุดมีหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจค่ะเปิดเผยโดยออกแฟมค่ะเขาออกมาบอกว่าตอนนี้คนที่รวยที่สุดในโลก8คนมีความมั่งคั่งเทียบกับคนที่จนที่สุดในโลกถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะองค์การการกุศลขออภัยค่ะองค์กรการกุศลออกแฟมเปิดเผยรายงานหนึ่งค่ะมีชื่อว่าเศรษฐกิจสำหรับคน 99% ของโลกข้อมูลบอกชัดเจนนะคะบอกว่าตอนนี้ช่องว่างระหว่างกลุ่มคนรวยกับคนจนที่สุดของโลกห่างกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยความมั่งคั่งของคนจนที่สุดครึ่งหนึ่งในโลกนี้มีมูลค่าเท่ากับความร่ำรวยของมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกเพียงแค่8คนเท่านั้นเองค่ะผู้อำนวยการด้านการรณรงค์และนโยบายของ ออกซ์แฟม นายแมทธิว สเปนเซอร์เขาก็บอกนะคะว่าระบบเศรษฐกิจของโลกในปัจจุบันถูกออกแบบให้เอื้อประโยชน์ต่อคนเพียงแค่ 1% ของโลกมากกว่าส่วนที่เหลืออีก 99% ซะอีกค่ะนอกจากนี้ออกซ์แฟมยังบอกด้วยนะคะว่าความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจและความรู้สึกว่าถูกกีดกันจากผลประโยชน์ของโลกาภิวัตน์นำมาซึ่งความวุ่นวายทางการเมืองในปีที่แล้วรวมไปถึงอีกหนึ่งปัจจัยค่ะก็คือการที่อังกฤษตัดสินใจออกจาก EU และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนั่นก็คือชัยชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนอกจากนี้ออกแฟมยังออกมาเรียกร้องนะคะให้บรรดาผู้นำโลกร่วมกันที่จะมีการประชุม World Economic Forum ที่จะเกิดขึ้นในเมืองดาวอสของสวิตเซอร์แลนด์ให้จัดการกับปัญหาเลี่ยงภาษีและเพิ่มอัตราการจัดเก็บภาษีเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจที่มีมนุษยธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ